มาแล้วครับผม เลขบ้านไผ่เมืองพล งวดวันที่ 1 สิงหาคม 63 มาก่อนลงก่อน ซึ่งงวดที่แล้วเข้าตัวกลับคือ
35 นะครับ
งวดนี้บอกแบบนี้นะครับ บอกว่า 20 21 24 25 30 31 34 และ 35 ทำไมบอกตัวเดิมก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับงวดวันที่ 1 สิงหานะครับนี่นะ ส่วนพี่ดำคนหล่องวดที่ผ่านมาเน้นให้เลยนะครับผม 7023 ตัว และ 2 ตัวก็คือ 68 ย้อนดูได้นะครับผมถ้าว่าโกหกนะครับผม ถัดมาครับเลขเด็ดช่องมือมหาเฮงก็คือมือมหาเฮงนะครับผมครับเต็มเต็มเลยครับ 86 ย้อนดูได้อีกนะครับในคลิปของผมเองนะครับผมบางท่านถามมาว่าย้อนดูยังไงบางท่านบอกว่าไม่เห็นเลย ผมจะบอกวิธีย้อนดูคลิปนะครับผมสำหรับท่านที่ย้อนดูไม่เป็น ดูให้ดีๆนะครับผมวิธีย้อนดูคลิป นี่เลยครับดูได้เลยครับ คือผมจะให้ดูวิธีย้อนดูคลิปนะครับผมวิธีย้อนดูคลิปก็คือ กดไปที่ YouTube นี่แหละครับกดไปที่ YouTube นะครับนี่กดไปที่ YouTube วิธีย้อนดูคลิปก็พิมพ์ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงเนี้ยเนี่ยปั๊บแล้วก็พิมพ์คำว่ามิตรนะครับผมพิมพ์คำว่ามิตรเนี่ยมันจะขึ้นนะครับผมมันจะขึ้นเป็นมิตรเกาะติดข่าวหวยนะครับ ให้กดไปที่มิตรเกาะติดข่าวหวยเลยนะครับตรงนี้เองโป๊ะนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผมมันจะขึ้นว่ามิตรเกาะติดข่าวตรงนี้นะครับตรงนี้ทิ่มไปที่ชื่อผมแล้วก็นี่เห็นไหมครับวิดีโอนี่วิดีโอเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอันนี้คือนะพิมพ์ที่วิดีโอนะครับผมวิดีโอปั๊บนี่มันจะเห็นวิดีโอต่างๆนะครับภาพอาจจะไม่สวย มันจะเห็นวิดีโอต่างๆเราก็เลื่อนเลยครับใช้มือเลื่อนโจะโจะนี่นะครับวิธีย้อนดูคลิปนะครับง่ายๆเลยง่ายๆเลยวิธีย้อนดูคลิป นะครับผมหากคลิปไหน ที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยวิธีย้อนดูคลิปสำหรับคนที่ บางคนอาจจะไม่รู้เพราะมีคนถามมาลงหรือยังลงหรือยังคุณป้าปทุมลงหรือยังหรือว่าอะไรไปหรือยังวัดหงทองไปหรือยังอะไรทำนองเนี่ยครับผมให้เลื่อนแบบเนี้ยใช้มือเลื่อนนี่ผมใช้มือผมเลื่อนนะครับมือดำๆนี่แหละ นะครับ จะเลื่อนดูได้แต่เน้นต้องว่าต้องไปที่วิดีโอนะครับผม ต้องไปที่วิดีโอคือตัวนี้ ต้องไปที่ตัวนี้นะครับ ต้องไปที่วิดีโอ ต้องกดที่วิดีโอนะครับผมมันจะไปตามที่เราต้องการเลยทีนี้เลื่อนหาดูเอา ตามนี้นะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่เป็นนะครับผมบางคนบอกไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แจ้งข่าวว่า คนที่ไม่เห็นนะครับผม นะครับให้เข้าใจตรงนี้นะครับมันจะดูหมดเลยมันจะมาหมดเลยเนี่ยไปที่ช่อง นะครับผมย้ำว่าไปที่ช่อง ก็คือตัวนี้หากใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะครับผมกดกระดิ่ง นี่คือกดติดตาม ถ้านิ้วมันก็จะบังเนาะถ้านิ้วมันก็จะบัง นะครับผม อันนี้กดติดตามส่วนอันนี้กดกระดิ่ง มันจะไม่พลาดนะครับผมอยากดูคลิปทุกคลิปที่อยากจะดูนะครับผมอยากจะดูย้อนหลังว่าป้าปทุมมาหรือยังหรือว่า หวยเด็ดหวยดังมาหรือยังที่ว่านั่นน่ะนะครับ ก็ทิ่มไปที่นี่เลยครับผมรูปหัวล้านล้านนี่ครับผมทิ่มตรงหัวล้านล้านนี่นะครับ ปึ๊กเข้าไปที่หัวล้านแล้วก็มาที่วิดีโอนี่นะครับนี่นะครับนี่นะ มันอาจจะมืดหรือเปล่าไม่รู้นะ ทิ่มไปที่วิดีโอโจ นี่นะครับผม แล้วก็รันหาได้นะครับผม เลือกดูได้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ บอกทุกคลิปเลยครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้นะครับผม กดติดตาม กดกระดิ่งให้ ติดตามอยู่ตรงไหนวะ นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตามกดกระดิ่งกดติดตามกดกระดิ่งให้นะครับผม จะได้รับแจ้ง ทุกครั้งที่อัปโหลดคลิปลงใน YouTube นะครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่บ่เข้าใจเนาะครับผม นะครับผมกล่าวไปเพียงซ้ำนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามได้ดีเสมอมาดีใจกับผู้ที่ถูกนะครับผม กดรอไว้เลยนะครับขอบคุณครับ